วันนี้นะครับมาดูบ้านวังน้ำวนนี่นะตอนนี้น้ำเข้าครับโอ้โหดูครับ เริ่มท่วมมาเต็มแล้วครับตอนนี้ มีถนน นะครับโอ้โหกำลังท่วมห้อยเต็มเลย กำลังมาครับน้ำกำลังมา เต็มหมดครับตอนนี้ ท่วมห้อยเต็มเลย นี่ครับ โอ้จะใกล้ๆจะล้นถนนแล้วเหมือนกันครับ แถบนี้โอ้แถบนี้ล้นมากแล้วครับหน่อยๆครับ นี่ครับโอ้โห น้ำเต็มเลยสองฝั่ง กำลังจะล้นเหมือนกัน น้ำ น้ำเต็มเลย ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับดูน้ำ โอ้โหมามากจริง เมื่อคืนฝนตกหนักเลยครับสองชั่วโมงกว่า นี่น้ำเลยมาเต็มมานี่คลองนะครับโน่นน้ำคลอง คลองไหลครับ โอ้โหน้ำคลองไหล นี่เป็นปริ่มถนนแล้วครับนี่ ใกล้แล้ว ไม่นานนี่ครับ โอ้โหนี่ครับมาแล้วข้างหน้านี่ไหลรถจากคลองมาแล้วครับ ไหลล้นข้ามทางมาแล้วครับ อืม อ๋อครับ อ๋อ หมดแล้วนะครับขณะนี้บ้านวังน้ำวนนะครับ